10 ปมที่ยังค้างคาถึงแม้ว่ามหาเวทผนึกมารนั้นจะจบลงไปแล้วจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยสำหรับมหาเวทผนึกมารนั้นก็เรียกได้ว่าจบลงไปนะครับอย่างสมบูรณ์แบบแล้วส่วนว่าจะสมบูรณ์แบบสำหรับคุณหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับมหาเวทผนึกมารนั้นถึงแม้จะจบไปแต่ก็ยังมีประเด็นให้คนนั้นพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องค้างคาที่ปัจจุบันนี้โอ้โหมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยมาอย่างชัดเจนเลยด้วยซ้ำถ้าอย่างนั้นมาดูกันดีกว่าว่าจะมีปมไหนบ้างที่เป็นปมค้างคาแฟนคลับมหาเวทผนึกมารจนถึงทุกวันนี้แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเริ่มต้นที่เรื่องแรกชื่ออาณาเขตหรือแม้กระทั่งอาณาเขตของยูจินั้นคืออะไรกันแน่แน่นอนว่ายูจินั้นได้ทำการกางอาณาเขตนะครับเพื่อจัดการเจ้าสุคุนะและสามารถจัดการได้แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปมที่ค้างเอาไว้ถึงแม้เนื้อเรื่องจะจบแล้วคือในปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะว่าอาณาเขตนะครับของยูจินั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเปิดเผยหน่อยนะเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ยูจิสามารถชนะสุคุนะได้แต่อาจารย์เกเกะนั้นอ้าวตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยเลยด้วยซ้ำคือมันมีเพียงแค่การคาดเดานะครับจากเราๆเท่านั้นว่ามันก็คงจะตรงนะครับตามอาคมคอนเซปต์ของยูจิก็คืออาคมตัดนั่นแหละครับแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรเปิดเผยไหมล่ะเนื่องจากว่านะครับมันเป็นท่าไม้ตายของพระเอกเลยนะและพระเอกนั้นใช้สิ่งนี้ในการจัดการสุคุนะเป็นหนึ่งเรื่องน่าเสียดายนะครับคือโอเคแหละผมก็คงไม่ได้คาดหวังว่าจะมีการอธิบายแบบเต็มๆว่าเฮ้ยมันเป็นอาณาเขตอะไรมีการทำงานอะไรบ้างอันนี้นะครับแค่ขนาดชื่ออาณาเขตเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปต่อที่เรื่องที่2ไม่มีการย้อนอดีตของสุคุนะนะครับในสมัยเมื่อช่วงพันปีก่อนเป็นสิ่งหนึ่งที่แฟนคลับมหาเวทผนึกมารนั้นอยากจะเห็นอดีตช่วงรุ่งเรืองที่สุดของสุคุนะว่าในช่วงที่รุ่งเรืองสุดๆนั้นเขานั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเอาอย่างน้อยๆนะครับก็รู้นะครับว่าสุคุนะนั้นเก่งได้อย่างไรหรือตอนเก่งนั้นทำอะไรมาบ้างคือมันแทบจะมีการเปิดเผยน้อยมากๆซึ่งพวกเราก็เฝ้ารอนะครับก็คิดแหละว่าเดี๋ยวพอสุคุนะตายไปปั๊บหรือพ่ายแพ้ไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการย้อนอดีตของสุคุนะให้เราได้รับชมนะครับเช่นการ์ตูนหลายๆเรื่องแต่ปรากฏว่ามหาเวทผนึกมารนั้นโคตรของโคตรแหวกแนวเลยไม่มีการเปิดเผยอดีตนะครับของสุคุนะตัวร้ายตัวบอสสุดของเรื่องนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายที่ถึงแม้เรื่องจะจบไปแล้วแต่ก็ยังเป็นปมค้างคาว่าเฮ้ยสรุปแล้วในอดีตของสุคุนะในยุคสมัยที่มันรุ่งเรืองที่สุดนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ไปต่อที่เรื่องที่3นะครับสำหรับคำสาบานที่มีการสาบานเอาไว้ในมหาเวทผนึกมารนั้นสรุปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรคือในมหาเวทผนึกมารเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าคำสาบานนะครับ feel แบบว่าสาบานเพื่อทำสิ่งนี้เพื่อแลกสิ่งหนึ่งที่ตนเองนั้นสูญเสียไปซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่โอ้โหโคตรจะยิ่งใหญ่ในเรื่องเลยนะครับถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนคุณสาบานว่าคุณนั้นเนี่ยจะใช้แบบพลังโคตรสุดยอดกลางอาณาเขตได้อะ feel แบบนั้นเลยนะแต่ต้องแลกมาด้วยการที่คุณนั้นต้องเสียแขนไปเนี่ยก็คือมันจะต้องแลกในบางสิ่งบางอย่างที่ต้องถึงกับชีวิตตัวเองอะ feel แบบนั้นเลยแต่ปรากฏว่าในมหาเวทผนึกมารเนี่ยมันมักจะมีแบบว่าตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยใช้ความสาบานนู้นคำสาบานนี้เพื่อจะต่อสู้นะครับคือแลกสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่าควรจะเป็นความเป็นความตายของเรื่องมากๆเลยแต่ปรากฏว่านะครับพอจบเรื่องไปปั๊บอ้าวเราแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวละครตัวนั้นเช่นอสุคุนะสาบานอะไรไปต้องยอมแลกเพื่อสิ่งใดเพื่อได้สิ่งนั้นมาหรือใครก็แล้วแต่แทบไม่มีการเปิดเผยเลยด้วยซ้ำจึงทำให้นะครับไอ้คำสาบานที่เป็นสิ่งผูกมัดในมหาเวทผนึกมารนั้น มันดูไร้ค่าขึ้นไปในทันทีเลยว่าเพราะว่ามันไม่ได้เห็นผลลัพธ์นี่ว่าสิ่งที่แลกมานั้นมันด้วยเรื่องอะไรซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าก็ยังเป็นปมค้างคาในเรื่องอยู่นะครับที่ถึงแม้ในเรื่องจบไปแล้วแต่ดันไม่เปิดเผยเรื่องนี้ซะงั้นทั้งที่เป็นเรื่องที่โคตรจำเป็นและสำคัญเลยด้วยกับการที่ตัวละครตัวหนึ่งนั้นจะแลกมานะครับด้วยความสำเร็จด้วยพลังบางสิ่งบางอย่างที่ตนเองนั้นได้รับมาทั้งหมดไปต่อที่เรื่องที่4นะครับกับการตายของโกโจซาโตรุนั้นก็คือไม่มีหลุมศพของโกโจหรือแม้กระทั่งพิธีล่ำลาในตัวของโกโจเลยด้วยซ้ำอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่โคตรของโคตรค้างคาเลยเพราะว่าโกโจซาโตรุนั้นนับได้ว่าเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดของมหาเวทผนึกมารเอาจริงๆเนี่ยสำคัญกว่าพระเอกยูจิเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นตัวละครนะครับที่โอ้โหทุกคนทุกอย่างนั้นต้องพึ่งในตัวของทางด้านโกโจซึ่งโกโจก็เป็นทุกอย่างรับจบให้ทุกคนหมดแล้วแต่พอเขาตายไปปั๊บเรียกได้ว่างานศพเราก็ไม่ได้เห็นหรือแม้กระทั่งหลุมศพของโกโจไม่มีเลยด้วยซ้ำทั้งที่เป็นตัวละครที่หลายคนนั้นรักขนาดนี้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าอาจารย์เกเกะเกลียดอะไรในตัวของโกโจขนาดนั้นถึงไม่เขียนให้ซึ่งผมมองว่ามาเขียนสักหน่อยก็ได้นะเกี่ยวกับหลุมศพของโกโจอย่างน้อยๆนะครับก็เหมือนเป็นการ confirm ว่าการตายของโกโจนั้นเป็นการตายที่เสียสละจริงๆแล้วก็เป็นการตายที่ยิ่งใหญ่มากๆในมหาเวทผนึกมารนับได้ว่าเป็นหนึ่งเรื่องน่าเสียดายที่ไม่ได้มีการเปิดเผยสำหรับมหาเวทผนึกมารไปต่อที่เรื่องที่ 5 การหลอมรวมนะครับของเทนเกนนั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถูกปูมาโผโคตรยิ่งใหญ่เลยนะครับการหลอมรวมเทนเกนนะครับต่างๆมากมายกฎต่างๆที่เราได้เห็นแต่ปรากฏว่าอ้าวพอจบเรื่องเท่ากับว่าเราไม่ได้เห็นเลยนะครับสรุปแล้วการหลอมรวมเทนเกนนั้นคืออะไรกันคือแทบไม่ได้มีการเกริ่นถึงเลยในช่วงท้ายหรือนะครับแทบไม่มีการเห็นเลยว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะผลลัพธ์จะเป็นยังไงซึ่งมันถูกปูมายิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นความสำคัญเลยล่ะของมหาเวทผนึกมารนะครับที่มีการปูเอาไว้นะครับ feel แบบว่าถ้าโลกจะแตกก็แตกได้เลยกับเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าเอาจบเรื่องไปนะครับปมนี้ถูกทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ถูกหยิบขึ้นมาพูดอีกเลยไปต่อที่เรื่องที่6นะครับประเด็นเกี่ยวกับพ่อของยูจินั้นจะไม่มีการพูดถึงเลยเหรอโอเคแหละเราได้รับรู้ว่านะครับเคนจาคูนั้นก็คือเป็นแม่ของยูจิใช่ไหมแล้วก็ไปปั่มปามนะครับกับพ่อของยูจิแต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือเนี่ยอ้าวแล้วเรื่องราวของพ่อยูจิเนี่ยคืออาจารย์เกเกะนั้นกะไม่เขียนมาเลยเหรอเพราะว่าดูจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะว่าทำไมการเคนจาคูนั้นถึงเลือกพ่อยูจินะครับให้แบบว่าให้มาเกิดเป็นยูจิและมีปมต่างๆมากมายเชื่อมโยงเกี่ยวกับปู่ยูจิอีกนะครับว่าปู่ยูจินั้นรู้อะไรมากมายมากแค่ไหนเกี่ยวกับตัวของยูจิในความสามารถที่ยูจิมีนะครับที่สืบทอดต่อมานะครับจากพ่อและก็แม่แล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่7นะครับเกี่ยวกับ3ตระกูลใหญ่โอเคแหละมันจะมีการพูดว่า3ตระกูลใหญ่เนี่ยมันจะล่มสลายลงไปแล้วนะครับหลังจากยุคนะครับที่สุคุนะมาจัดการในตอนนี้แต่ประเด็นเลยเนี่ยอาจารย์นั้นเนี่ยแทบไม่ได้มีการเล่าเลยนะครับไอ้พวกเบื้องบนนะครับของ3ตระกูลใหญ่นั้นมันมีใครกันบ้างคืออาจจะมีการเล่านะครับตระกูลของเมงูมิมาบ้างแต่ตระกูลอื่นอย่างเช่นตระกูลนะครับของโกโจเงี้ยก็ไม่ได้มีการเล่ามาคือเหมือนเน้นนะครับไปที่ตัวบุคคลเกินไปทั้งที่3ตระกูลใหญ่นั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีตัวละครที่สำคัญมาบ้างนะครับคือบางสิ่งเนี่ยไม่ได้มีการเล่าจนถึงจนเจาะลึกขนาดนั้นทั้งที่จริงมันมีปมที่สามารถดำเนินต่อได้ก็เป็นหนึ่งเรื่องน่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้มีการระบุมากยิ่งขึ้นละกัน เกี่ยวกับ3ตระกูลใหญ่นะครับถึงว่ามีตัวละครตัวอื่นบ้างหรือเปล่าหรือมีความสามารถอะไรบ้างแล้วก็ไปต่อเรื่องที่8นะครับเกี่ยวกับแผนการของเจ้าเคนจาคุอย่างที่เรารู้แหละว่าเจ้าเคนจาคุนั้นเนี่ยก็คือมันสร้างยูจิมานะครับหรือมีลูกก่อนหน้าเนี่ยเพื่อแผนการบางสิ่งบางอย่างแต่ประเด็นเลยอาจารย์เกเกะนั้นตัดบทส่วนนี้ไปเลยนะครับคือไม่ได้มีการบอกเลยว่านะครับทำไมนะครับเจ้าเคนจาคุถึงทำสิ่งสิ่งนี้มาและทำสิ่งสิ่งนี้มาเพื่ออะไรนะครับคือตอนเนี้ยถ้าจะตีความได้อย่างเดียวเลยเนี่ยก็คือเคนจาคุนั้นสร้างมาเพื่อความสนุกเท่านั้นแต่มันก็ดูไม่ค่อย make sense นะกับช่วงเวลาพันปีนะครับที่เองนั้นก็พยายามเหลือเกินในการสร้างเด็กมานะครับเป็นคำสาปคนแล้วคนเล่ารวมมาถึงยูจินะครับแต่ไม่คิดจะหวังกอบโกยนะครับหรือสร้างผลประโยชน์จากตรงนี้เลยหรอไปต่อที่เรื่องที่9นะครับกับการกลับมาของเคนจาคุคือถ้าใครได้ดูตอนที่แล้วเนี่ยก่อนจบนะครับมันจะมีการกลับมาของเคนจาคุแต่ประเด็นที่สำคัญเลยเนี่ยมันเป็นการกลับมาจริงๆหรือว่านะครับเป็นสิ่งที่ทาคาบะนั้นคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเลยเกิดเป็นเคนจาคุคนใหม่คือประเด็นที่มันสำคัญที่ผมจะหมายถึงเนี่ยคือเคนจาคุเนี่ยมันก็เป็นระดับบอสคนหนึ่งเลยนะของเรื่องถึงแม้ว่าจะตายง่อยซะเหลือเกินนะครับแต่ประเด็นเลยเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสุ่มเสี่ยงป้าให้ตัวละครตัวนี้กลับมานะครับในโลกมหาเวทผนึกมารที่ไม่มีอาจารย์โกโจมันก็ยังดูย้อนแย้งอยู่นะครับว่าไอ้สร้างตัวละครตัวนี้กลับมาเพื่ออะไรเอามาเป็นมุกฮาเฉยๆหรือนะครับวางแผนจะทำอะไรต่อในอนาคตแล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่10เรื่องสุดท้ายนะครับกับการเหลืออยู่ของนิ้วสุคุนะนั้นเนี่ยมันจะสามารถกลับมาสร้างเรื่องสร้างราวนะครับให้กับพวกพระเอกในอนาคตได้หรือเปล่าโอเคแหละตามหลักแล้วเนี่ยเหลือนิ้วสุคุนะเพียงแค่1นิ้วนั้นมันก็คงไม่ได้มีพลังมากมายเพียงพอหรอกแต่มันมีคนไปสังเกตว่าไอ้นิ้วของสุคุนะไอ้นิ้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนมีนิ้วบางอย่างกำลังงอกออกมาจากข้างๆคือมันเขียนไม่เคลียร์ไงแล้วก็ประเด็นเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันจบเนี่ยมันก็ควรจะจบตรงที่ว่านะครับสุคุนะนั้นสูญสิ้นไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแต่พอเขียนอย่างเนี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนนั้นคิดไปไกลว่าหรือว่าสุคุนะจะกลับมาฮะในอนาคตหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ากับนิ้วของสุคุนะนะครับมันก็กลายเป็นปมที่จบไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะเกี่ยวกับเรื่องราวของสุคุนะนะครับเกี่ยวกับนิ้วของเขาชิ้นสุดท้ายก็ทั้งหมดนี้เป็น10สิ่งนะครับที่ยังเป็นปมค้างคาอยู่ถึงแม้ว่ามหาเวทผนึกมารนั้นจะจบลงไปแล้วแต่ผมเชื่อว่ามันก็คงมีปมบางสิ่งบางอย่างอีกมากมายเลยล่ะที่แฟนมหาเวทผนึกมารนั้นอยากจะรับชมนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยว่าคิดว่าเอ้ยผมว่ามีปมนั้นนะปมนี้นะที่ยังไม่เคลียร์สักเท่าไหร่นะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยยังมีเรื่องไหนที่ยังไม่เคลียร์นะครับแล้วก็คาใจทุกคนบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ